วันนี้นะคะ Y WORLD จะพาทุกคนไปเปิดโลกที่ซินเจียงอุยกูร์ดินแดนเส้นทางสายไหมที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางวัฒนธรรมและธรรมชาติ
Y WORLD
ซินเจียงนะคะตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีน ครอบคลุมพื้นที่กว่า หนึ่งจุดหก ล้านตารางกิโลเมตร ใหญ่กว่าประเทศไทย สามถึงสี่ เท่า ขณะที่ถ้าคุณนะคะนั่งรถไฟจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ใช้เวลา สิบ ชั่วโมง แต่ถ้านั่งรถไฟธรรมดาในซินเจียงไปปักกิ่งอาจใช้เวลาถึง สอง วัน และ หนึ่ง วันเต็มๆนะคะ ก็ยังไม่สามารถออกจากเขตซินเจียงได้เลยค่ะ เพราะซินเจียงนะคะเป็นประตูสู่เอเชียกลางและยุโรป มีพรมแดนติดกับ แปด ประเทศรวมถึงปากีสถาน คาซัคสถาน และรัสเซียค่ะ ทำให้ซินเจียงนะคะกลายเป็นศูนย์กลางสำคัญของโครงการ หนึ่งแถบ หนึ่ง เส้นทางหรือ Belt and Road Initiative ซึ่งเป็นกลยุทธ์สำคัญของจีนในการเชื่อมต่อเส้นทางการค้าไปยังเอเชียกลางและยุโรปค่ะ จี ดี พี ของซินเจียงในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ อยู่ที่ สองพันห้าสิบสามจุดสี่ศูนย์แปด พันล้านหยวน ซินเจียงค่ะ ยังเป็นดินแดนแห่งความหลากหลายทางเชื้อชาติและวัฒนธรรม มีประชากรหลักคือชาวอุยกูร์ประมาณ สิบหก ล้านคน และชาวจีนฮั่นราว สิบเอ็ด ล้านคน นอกจากนี้นะคะ ยังมีชนกลุ่มน้อยค่ะ เช่น ชาวคาซัค ชาวจิก ทาท่า ชาวรัสเซีย และมองโกค่ะ ที่นี่นะคะ มีการเฉลิมฉลองทั้งเทศกาลจีนและเทศกาลสำคัญทางศาสนาอิสลาม อย่างอีดิฟิตรีนะคะ ที่มีการหยุดยาวถึง ห้า วัน ผู้คนที่นี่นะคะ เดินทางด้วยรถยนต์ รถไฟธรรมดา และรถไฟความเร็วสูงที่วิ่งด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าเดินทางด้วยรถยนต์ในซินเจียงนะคะ ต้องเผื่อเวลาไว้มากค่ะ เพราะการเดินทางแต่ละที่ต้องใช้เวลา สามถึงห้า ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำ ด้วยความที่ซินเจียงมีพื้นที่กว้างใหญ่ หากอยากเที่ยวให้ครบทั้งซินเจียงเหนือกลางและใต้ แนะนำว่าควรใช้เวลาอย่างน้อย เจ็ดถึงสิบห้า วันค่ะนอกจากนี้นะคะ ภาคเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมของซินเจียงยังทันสมัยมากค่ะ มีการใช้เทคโนโลยีในการเก็บและคัดแยกฝ้าย รวมถึงใช้โดรนในการส่งของนะคะ ซึ่งนัดหมายเวลาผ่านแอปพลิเคชัน ระบบไปรษณีย์นะคะ จะใช้เวลา สามถึงสี่ วันในการส่งของค่ะ หากมาจากเมืองนอกก็อาจจะใช้เวลานานกว่านั้น และที่น่าทึ่งเลยก็คือวัยรุ่นที่นี่นะคะ ชื่นชอบละครและซีรีส์ไทยมากค่ะ โดยเฉพาะนักแสดงไทยอย่างบิวกิ้นพีพี เพลงไทยก็ฟังกันเยอะค่ะ เรียกได้ว่าไทยซอฟต์พาวเวอร์ไปไกลถึงซินเจียงเลยทีเดียวค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลและรูปภาพจากเพจตี๋น้อยนะคะ ที่ช่วยให้เราได้เห็นภาพชีวิตในซินเจียงอย่างใกล้ชิดมากขึ้นค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้รู้จักซินเจียงกันไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะเราจะพาทุกคนไปสำรวจแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจในซินเจียงกันค่ะ รวมแหล่งท่องเที่ยวในซินเจียงตอนเหนือนะคะ หนึ่งเลยค่ะ อุรุมชีนะคะ เริ่มต้นด้วยการเดินทางที่อุรุมชี เมืองหลวงของซินเจียง ที่ผสมผสานความโบราณและความทันสมัยอย่างลงตัวค่ะ ภายในเมืองนะคะ มีสถานที่น่าสนใจอย่างหอเจดีย์แดงบนยอดเขาฮงซานเมาเทน พิพิธภัณฑ์ซินเจียง Regional Museum ที่รวบรวมประวัติศาสตร์ของซินเจียงไว้อย่างครบถ้วน และอุรุมชีแกนบาซ่า ตลาดที่เต็มไปด้วยสินค้าพื้นเมืองและของฝากที่น่าสนใจค่ะ ถัดมาค่ะกับสถานที่ที่สองนะคะ ทะเลสาบเถียนฉือ เราเดินทางออกจากตัวเมืองอุรุมชี มุ่งหน้าไปยังทะเลสาบอันสวยงามที่ทะเลสาบเถียนฉือกันค่ะ หรือที่นี่นะคะจะรู้จักกันในชื่อทะเลสาบสวรรค์ ตั้งอยู่ในเทือกเขาเทียนซาน น้ำในทะเลสาบนะคะใสราวกับคริสตัลค่ะ ไหลมาจากการละลายของหิมะบนภูเขาปอเก๋อตา สร้างฉากหลังที่สวยงามและน่าหลงไหลค่ะต่อมานะคะกับสถานที่เมืองโบราณถูหลู่ฟานค่ะ จากธรรมชาตินะคะสู่ประวัติศาสตร์ เราเดินทางต่อไปยังเมืองโบราณถูหลู่ฟานกันค่ะ ศูนย์กลางสำคัญบนเส้นทางสายไหมโบราณที่มีซากเมืองเจียวเหอ และระบบชลประทานใต้ดินคาเรส ที่สะท้อนถึงภูมิปัญญาโบราณของผู้คนในอดีต ถูหลู่ฟานนะคะยังขึ้นชื่อเรื่ององุ่นไร้เมล็ด ที่ปลูกได้ดีในสภาพอากาศร้อนและแห้ง ใครมาเยือนนะคะก็ต้องลองชิมค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศมาสู่ความเขียวขจีของทุ่งหญ้านาลตินะคะ กับสถานที่สี่ค่ะ อุทยานทุ่งหญ้านาลติ ตั้งอยู่ในเขตหุบเขาอีลี่ พื้นที่นี้นะคะ เต็มไปด้วยทิวทัศน์กว้างไกลสุดลูกหูลูกตา ล้อมด้วยภูเขาและแม่น้ำค่ะ โดยในฤดูหนาวนะคะ พื้นที่ทั้งหมดจะถูกปกคลุมด้วยหิมะ สร้างบรรยากาศเงียบสงบและน่าค้นหาค่ะ ต่อด้วยอีกหนึ่งทุ่งหญ้าที่งดงามไม่แพ้กันนะคะ ก็คือสถานที่ที่ห้านี้ค่ะ ทุ่งหญ้าคาราจุนสถานที่แห่งนี้นะคะ จะโอบล้อมไปด้วยภูเขาและดอกไม้ป่าหลากสีค่ะ ในฤดูหนาวนะคะ พื้นที่นี้จะกลายเป็นทุ่งหิมะขาวโพลน เหมาะสำหรับกิจกรรมฤดูหนาวไม่ว่าจะเป็นการขี่ม้าชมวิวหรือเล่นสกีค่ะมาถึงจุดหมายที่นักผจญภัยต้องประทับใจนะคะ กับสถานที่ที่หกค่ะ แกรนด์แคนยอนเทียนซาน หรือที่จะรู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งก็คือ คิซิเลียแกรนด์แคนยอน หุบเขาที่ถูกกัดเซาะมานานกว่า สี่ร้อย ล้านปี จนเกิดเป็นภูมิทัศน์อันแปลกตาค่ะ เราเดินทางต่อไปยังจุดหมายยอดนิยมนะคะ อย่างสถานที่ที่เจ็ดนี้ก็คือทะเลสาบคานาซือค่ะ เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ลึกเป็นอันดับสามของจีนนะคะความสวยของทะเลสาบนี้ก็คือสีของน้ำที่เปลี่ยนไปตามสภาพอากาศและฤดูกาล สร้างความงดงามเหมือนดินแดนในเทพนิยายเลยละค่ะ ถัดไปนะคะเราไปเยือนกับหมู่บ้านเหอมู่ค่ะ ชุมชนของชนเผ่าถูหว่า ซึ่งยังคงรักษาวิถีชีวิตดั้งเดิมไว้อย่างครบถ้วนค่ะ ต่อมานะคะเราไปดูที่ซินเจียงตอนใต้กันบ้างค่ะ กับสถานที่ที่เก้านี้นะคะ คัชกาค่ะ เมื่อข้ามมายังซินเจียงตอนใต้เนี่ยเราก็จะเริ่มกันที่คัชกานะคะ เมืองเก่าที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สองพันหนึ่งร้อย ปี เคยเป็นศูนย์กลางการค้าบนเส้นทางสายไหมค่ะ มีบรรยากาศที่เรียบง่ายและเต็มไปด้วยเสน่ห์แห่งอดีต เดินทางต่อไปยังสถานที่สิบกันนะคะ กับทะเลสาบไปสาหูค่ะ หรือที่รู้จักกันในชื่อทะเลสาบทรายขาว จุดชมวิวค่ะ ที่มีภูมิทัศน์โดดเด่น ด้วยเนินทรายสีขาวขนาดใหญ่ ตัดกับน้ำสีฟ้าใสที่สวยงามค่ะ ถัดไปก็คือสถานที่ที่สิบเอ็ดกันแล้วนะคะ กับทะเลสาบคาราคู ซึ่งตั้งอยู่บนที่ราบสูงปามี่ค่ะ โอบล้อมไปด้วยเทือกเขาหิมะ และเป็นจุดบรรจบกันของเทือกเขาหลายแห่งค่ะ ปิดท้ายการเดินทางไปที่สถานที่ สิบสอง กันค่ะ กับทะเลทรายทักมาลากัน ทะเลทรายที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลก เต็มไปด้วยเนินทรายสีทองทอดยาวสุดลูกหูลูกตาค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่หลงไหลในบรรยากาศทะเลทรายนะคะ และนี่ค่ะก็คือ สิบสอง จุดหมายปลายทางที่จะทำให้คุณหลงไหลในเสน่ห์ของซินเจียง ใครนะคะที่อยากสัมผัสความงามของดินแดนแห่งเส้นทางสายไหม ห้ามพลาดกันเลยนะคะ และวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก KTC TravelGuide สองพันยี่สิบห้า The State Time Earth และเพจตี๋น้อยค่ะ ที่ช่วยให้เราเห็นภาพซินเจียงได้ชัดเจนยิ่งขึ้น
Y WORLD.